โอ้เพื่อน เพื่อน
ว่า
วันนี้เราจะไปกินเอ่อร้านเราจะกินซูชิดีไหมอ่ะ
ว่า เออก็ได้เราไม่ได้กินมาหนึ่งปีแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ้าร้าน <laughs> จริง กูว่าอยู่ทำไมมึงสาขาดสารอาหารเออไปกัน อืม
ไปนั่งร้านตัวไหนดีอะเราก็เดิน
เออ
ก่อนสิ
เออโอเคมานั่งตรงนี้ดีกว่า
ได้บัตรอ่ะไปนั่งกินกัน
อืม
ไม่นั่งสายพานเหรอ
เออก็นี่ไงสายพาน
อ่ะตรงนี้ก็ได้อ่ะหยิบมา
เดี๋ยวสั่งของมาก่อน
คือ หน้าอะไรเนี่ย หน้าปลาไหล
อุ้ยเอาทาร์ตไข่มาด้วยดีกว่า
อืม อืมสั่งมาเลยเดี๋ยวจ่ายตังค์เอง อีนัตโต้นัตโต้
เออกูรู้สึกว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้
โอ้อร่อย
โอเค
โอ้โหไม่
น่าจะ
ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเออ เดี๋ยวค่าโค้กกูเป็นคนจ่ายเองนะกูสั่งโค้กมาประมาณสี่ขวด แทบจะของกูคนเดียวแล้วเอาจริง
มีปลาด้วยเหรอ
จิ้ม ฟัด โอเคช่างมันเถอะ วันนี้มาอยู่กับ
อร่อยมากเลยขาดสารอาหาร กินไปก็เลยเก้าอี้เปล่าๆคำนี้รู้จักเปล่ากินไปเลยเก้าอี้เปล่า
เออก็จริง แอกเมลอนโซดาเหรอ วู้ โอ้ยภาษาตา
ๆว่างอ่ะ กินหน้ากากไปกินไปไม่มีใครเท
โอ้ย ขนาดเมื่อ มันก็ครีมเต็มหน้ากูเลย อุ้ย พบกับซูชิสตอรี่ อี พี สอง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 โอเค
หลังจาก
เออ
คามาหนึ่งปีเรายังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่ตอนนั้นอะ
มา
ทำให้ไอคิวนะครับเขาเผาร่างตัวเองกลายเป็นนิก้ากายแล้วผมก็ขาดสารอาหารจนกลายเป็นกระดูก
เออ
เพราะตอนนั้นนะครับอีคิวเขาไม่ช่วยผมนะครับผมผมเลยไปกินเอ่อซุกี้ก่อนแล้วตอนนั้นผมไม่ได้กินอะไรเลย
เออ มาเพื่อนกินโค้กกัน มา
เฮ้ยปลาปะ เป้า มันก็ไก่คารากิหรือเปล่าไม่ใช่ปลาปะเป้าอะไรวะ
โอ้ย เพื่อนทำไม
มีอะไรอ่ะ
ทำไมเออ เดี๋ยว ทำไมตะเกียบมึง
เอานางโง่ขี้ไหม
อ๋อ <laughs> เออเท่ดีนะเว้ย
นี่หยิบมาอยาก กินนังโง่เปล่าเอ้ยกินไม่ได้มันพรีเมียมอยู่ เดี๋ยวซื้อ นี่ นี่
แดกดังหนูไปได้มันพรีเมียมโอ้ย
ยิขอโอโทรุก่อนเลย ชิวๆป่ะ
อืม
เราออกไปหาอะไรกินต่อไหมหรือว่าไปข้างบนปล่อยปล่อยเลย เอาจ่ายตังค์ด้วยครับ สิบล้านบาทโอเคกูไม่จ่ายแล้วกูหนีมีอยู่แล้ว
เออเดี๋ยว
สิบ สุ่มมันสุ่มได้นะเว้ย
โอ้ โอ โอเคแทนไปกันเลย
ชอบ
เราเออ <laughs> เราไม่เป็นไรเราวางเงินไว้ในโต๊ะเขาละ
เอามาซื้อถังหูลูกกินก็ได้
อืม
หูลู
โอ้ไอสัตว์กูไม่มีเงิน
กินกินไปนั่นแหละไม่มีให้เหมือนกันเงินก็
โอ้มีแค่สิบบาท
หายากอยู่ เรามาซื้อบาร์บีคิวกินอ่ะ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอานี้ดีกว่า
ขอกูขออนุญาตกลับบ้านกลับไม่ใช่กลับร้านเข้าไปแป๊บนึง
ไปเอาอะไรอ่ะ
กลับร้านไปแดก
กินต่อ
เออ
เราได้
เด็กเด็กต่อเท่ากับได้เงินเยอะขึ้นเว้ย
ทัดไข่ด้วย เขาจ้างเรามากินไงเราเป็นสปอนเซอร์เขาอย่าบอกผู้ชมอ่ะ
แต่มันก็เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ แต่ว่า
ซูชิคอสใหญ่อ่ะเนี่ยกินดิ
เออเราตอนนี้เราจะมีประมาณเออ ทาโกยากิ เออ เดี๋ยวแล้ว
จะทำเหรอ
แล้วกูจะเอากระกระทะทาโกยากิมาทำอะไรสิบสิบกระทะวะเนี่ย ไม่เก้ากระทะ
กูกูไม่รู้เหมือนกัน อยากกินอุนิอ่ะแต่มันแพงไป
เฟรนช์ฟรายไป
พี่มีถั่วด้วยถั่วนี้กูชอบสั่งมากินได้อร่อยด้วย เซเว่นมีขายถั่ว
ของเดียวของดี
ถั่วลันเตา อีคิวอันนี้อร่อยนะ นึงนะหาที่วางก่อน
เดี๋ยว แล้วสัตว์กูจะวางเฟรนช์ฟรายแดกให้หมดก่อนเนี่ย
เป็นกระเป๋าเป็นโรคขาดตายอ่ะ
เอา ใครใครบ้านไหนบอกของให้แดก แดกเฟรนช์ฟรายได้ใช้ตะเกียบวะเออช่างเถอะ
นี่อีคิวคนละคำอันนี้อร่อย แซลมอน
อร่อยจริง
เริ่มอิ่มแล้วว่ะจะโดนปรับไหมเนี่ยบุฟเฟ่ต์
อืมไม่เป็นไร ไม่โดนปรับ ยิ่งยิ่งกินได้เงินเว้ย
จะหมดเนี่ยสั่งเสร็จไม่หาย เออคิวไม่รู้
เป็นไฟร้อนๆเป็นไฟร้อน
ละคำ ที่วาง
ๆมา
วางไม่ได้ใส่โชยุยังไงวะ โค้กขอ กินดิคิวแซลมอนอ่ะ
อืมใส่วาซาบิกับเฟรนช์ฟรายเลย
แต่แซลมอนกินดิ
วิวิธีคือไอ้นี่มึง
เฮ้ยกุ้งทอด
อ่ะ
เทมปุระ
แทนแทนถ้าถ้าจะใส่
เลย
ถ้าใส่โซยุก็กดตรงไอ้นี่นะไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกเครื่องเคียงตอนนี้กูใส่เป็นวาซาบิ
แซลมอนแซลมอนเนี่ยแซลมอนย่างชีส
วะ วาซาบิกินกับเฟรนช์ฟรายเป็นไง <laughs> อุ้ย
แซลมอน อะโวคาโด
แปะแปะ
เริ่มอิ่มแล้วอ่ะกินไหวเหรอ
มึงเริ่มอิ่มเหรอโอ้
อืม
ว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามันหลุดตูดมึงไปหมดแล้วอ่ะ โอ้ย
โอ้อิ่มแล้วไม่ไหวแล้ว
เออเดี๋ยวก่อนก่อนที่กูจะอิ่มตาย รีบ กูต้อง
รีบคามุยเถอะ
ข้าวเดี๋ยวแป๊บนึงกูอยากกินข้าวชุคลุกโซยุ
เดี๋ยว
วิธีคนจน
ซื้อไก่บาร์บีคิวมากินต่อ ซื้อไก่บาร์บีคิวมากินต่อ
ว้ายกูกินข้าวคำเดียวหมด แทน เอาแทนอยู่นะ
โอเคเราจะมาปิดเราจะมาปิดคลิปกันนะครับ
ยังยังยังเดี๋ยวดูก่อน ยัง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 แป๊บ เออ
ซื้อของกิน
แทน
ได้ได้
ซื้อซื้อของซื้อของกินแล้วไปไอ้นี่ไป
มีอะไร
เออไปเซเว่นอืมไม่แล้วก็ไปเซเว่นเสร็จก็ไปปิกนิกกันอ่ะ
ไปไหน ได้ได้ได้ อมยมยมหมดละ อันนี้มัน เจ พี เอ็ม ไม่ใช่เหรอ เจ พี Mart
ช่างมันเถอะ
ก็แปลว่า Japan Mart เราซื้ออะไรดีอ่ะซื้อมาม่าป่ะโอ้อิ่มแล้วลืม ซื้ออะไรดี ซื้อป๊อกกี้ดีกว่า แล้วก็ แล้วก็มาม่าด้วยเพราะยังไม่อิ่มเดี๋ยวโดนจ่ายปรับเยอะเพิ่มถ้าเอามาเยอะเกิน เอาเอาอะไรไหมเอาเอาเลเปล่า
เดี๋ยวตอนนี้กูรู้กันว่าจะจะอะไรดี เฮ้ย
กูเอา
เลโรเทมปุระ
เอา เอาอะไรดี ชาดำ
เออคาโมโตะ
เขียวกาแฟ
เทม แทน มึงจะได้คาโมโตะเทมปุระหรือว่าเออเลโรสพีชเดียวะ
ว่า เลยรสพีชดีเปิดประสบการณ์ไง
อืม
กินน้ำรสพีชดีกว่า โอเคซื้อละพร้อมยังไอเคียวปะปิกนิกกัน
แป๊บนะ ขออนุญาต
ตังค์เราจะ
เออ ดูเลยว่ามัน <laughs> มีอะไรกว่านี้ไหม
อยากซื้อหนังสือด้วยอ่ะแต่เขาปิดล็อกไว้
เอา เอาลองคลิปโซดีกว่า โอ้ย โอ้ย ซื้ออะไรไม่ได้ละ เอาซื้อลมได้ด้วยเหรอวะ
เราจะไปปิ
อุ้ยแพง
ซื้อดิ โอ้ห้าร้อย
<laughs> เออแทนแทนตรงตรงนี้มีที่เออตรงตอนนี้มี
ปะ
เอ ที เอ็ม บอก เบิกเงินได้วะแต่ไม่เอาดีกว่า
แมปแบบนี้มันต้องเติมด้วยเหรอวะ
ไม่รู้
ไปหาที่นั่งกัน
อืม
ตรงสวนคนเขาไปนั่งกินกัน
ก็แหละน่าแต่พอมันเป็นไอขนมพวกนี้ปกติแล้ว เขาก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราใช่ปะ เออเดี๋ยว
หมูปลาคาบไหมเดี๋ยวจับ หมูปลาคาบไหมเดี๋ยวจับให้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แทน แทนเดี๋ยวมานี่มานี่
ว่า อีคิวลองลองไปดูในบ่อดิมีมีปลาคาร์ฟด้วย
เห็นเห็นโอเชียนเห็นโอเชียนซูชิไหม
เห็นมันมาถึงนี่เลยเหรอ
อุ้ย
สั่งเป็นเซตเลยเปล่า
อืมสั่งเลย <laughs> เราสั่งได้ เขาเขาเขาจะออกมาจากนอกร้าน
โอ้อันนี้มันเป็นเสร็จแล้ว
หรือเปล่าวะ ลองส่ง ลองสั่งรามูเนสสตรอเบอรี่กับเออ เมลอนโซดา โอ้ยช่าง น่าจะไม่ได้มีอะไร ได้เลย ได้ของเลยว่ะ แทนกดสั่งดิ ได้ของเลย
คุณกำลังสั่ง
กดสั่งแล้วได้ของเลย เลรส เลรสพีชก็อร่อยดีนะ
อืม กินเลยก่อนซื้อมาของแพง
มันถ้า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 มึงสั่งแล้วมึงก็นี่ไว้ มึงก็นี่มันจะเข้ามาในกระเป๋า
แล้วไปหาจับปลากินในบ่อเปล่าอีคิว
ฮะ
ปลากินในบ่อเลย
ไม่รู้ว่าเวลาจะพอหรือเปล่า ก็เหลืออีกสี่นาที ก็ถ้ากินเสร็จก็จบคลิปเลยแล้วกัน
ได้
อืม
อร่อยอืม
อืม อืม
บอกว่าสุขสบายไปยังไงก็ไม่ถูก
อืม และ
เออไอ้นี่ใครเนี่ยเฮ้ย
ใครวะ โอเคก็
กินได้เปล่า
ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ไปเล่น
เออ ในวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับแล้ว ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย